ต้นไม้แต่ละต้นนะคะ นี่หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55ค่ะ ดูค่ะ นี่ดู อันนี้คือเขาจำลองมานะคะว่าในป่านี้มีประมาณนี้ โอเคนะคะ แล้วก็ดูค่ะ ดู ดู นี่ นี่ค่ะ นี่ดูมีทุกอย่างเลย มีงูด้วยค่ะ ในนี้
And it's only just the start of spring. Our body's not.
นี่ค่ะ
You got plenty of water? All the best.
นี่ดู สวยงาม
Oh, you took a photograph of the walk.
เราจะไปเจอมาสวยๆ ทั้งนั้นเลย So beautiful.
Oh, this is showing us all
Long, long time ago.
นี่ค่ะ กลุ่ม นี่น้องเขยกับเพื่อน น้องสาวแล้วก็
So are we going?
เพื่อนเขา
Well, where's the rest of them?
You just
I think they've all gone to the ห้องน้ำ
ก็ห้องน้ำ
What are they?
Everyone? Dave, gotta go.